ได้เป็น ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F คือแรงลัพธ์เหมือนเดิม ซิกมา F คือแรงลัพธ์ ส่วน M คือมวลที่หน่วยเป็นกิโลกรัม A คือความเร่งที่หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ต่อไปกฎข้อที่สามของนิวตัน เขาเรียกว่า กฎของแรงกริยาและแรงปฏิกิริยา action เท่ากับ reaction พูดง่ายๆคือทุกๆแรงกริยาจะมีแรงปฏิกิริยาเสมอแต่ทิศตรงกันข้าม ก็จะเขียนใหม่ได้เป็น เขียนใหม่ได้เป็น F เท่ากับลบ F ขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้าม action เท่ากับ reaction ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างเช่นมีวางวัตถุไว้ก้อนหนึ่ง มีน้ำหนักลงเป็น เอ็ม จี แสดงว่าแรงปฏิกิริยาของเราก็มีทิศตรงกันข้ามคือ N N ก็เลยเท่ากับ เอ็ม จี นั่นเอง